เอาวาง แล้วทำไมเสียงมันเบาจังอะ
ไม่รู้เนอะ
ต้องทำอะไรอ่ะอันเนี้ย
ไม่รู้เนอะเราก็กดตามมาก่อนเนอะโอ้วิญญาณใหม่ในหมู่บ้านดี เราต้องการประกายไฟสดใสแล้วถ้าพร้อมแล้วก็
เอ้า ได้เลย
What อย่าเลว
แนะนำกัน
เริ่มคุยกันเลยเนอะมาเริ่มคุยกันเถอะเนอะ
ภายหลัง มาเริ่มคุยกันเถอะเนอะแมวสู้กันเนอะ
ไม่รู้เนอะมันคืออะไรก็ไม่รู้เนอะเข้ามามั่วๆเห็นเขาแนะนำเนอะ
โอ้
คน
เอ๊ะ
ลองสุ่มดิ
ผมไม่เป็นเนอะ
กูกดข้างล่างเนอะ พี่ได้คนเนอะ
ไม่ก็ได้คนเนอะ แล้วทำไมพี่เป็นซอมบี้เนอะ
พี่ได้ซอมบี้เนอะ ทำไมงั้นอะ
ไม่ต้องหาอะไรแล้วเนอะโอเคตอนนี้เริ่มจาก
เป็นคนเหมือนเดิมเนอะ
การขุดหิน
กดทีอ่ะทีอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อี
ปิดสร้างที่ไง
ตัดไม่เป็นเนอะ
ไปไหนแล้วเนอะรอด้วยเนอะ อะไรเนี่ยต้องขุดกวดเหรอ
ขุดกวดเนอะ
โอเค
ไมครับเนอะ
อย่าเลวเนอะไหนอันนี้เหรอ
ของใบเนอะ
อย่ามาเลว
อีกเนอะ เป็นเนอะ
กด E
สอง หนึ่ง โอ้
อะไรอะ
โอเคอย่าตกใจไปเป้าหมายของคุณ เกมแรกคือการแช่แข็งให้ เร็วที่สุดย้ายฟัน
1 hour later.
จะเป็นครั้งสุดท้ายมาทำลาย โม่ กันเถอะ เป็นพิมพ์
อะไรเนี่ย
24 hours later.
เออเออพูดมันเคยเล่นอ่ะ เออแค่นี้แหละ โอ้
พูดอะไรแม่เนาะ ทำอยู่ไหนเนี่ย ซอมบี้เราก็ต้องฆ่าให้สาม
กดอะไรอีกแล้วเนาะชีวิต ตอนนี้เราจะเทสาร ที่ละลายออกมาลงบนกระมังให้กดลูกศร อ๋อ
เจอที่
เออ
ไอ้นี่ กระต่ายหนึ่ง กระต่ายแล้ว
อืม ชาติไหนมันจะได้เดี๋ยวมันหยดไปเนี่ย
แค่30
อ๋อ โอ้ยกูง่วงนานโอ้ย อะไรกัน อืมนี่ก็ได้ดาบนะ ไม่มีคำแนะนำในนี้คุณต้องทำทุกอย่างด้วยตนเอง โอ้ยมันเป็นปุ่มอันนี้กู เป็นปุ่มอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยที่แรกมันไม่โหลดเนี่ยมันมองไม่เห็น ทำไงดีล่ะที อันนี้ยังงงๆอยู่เลย นี่สบาย ปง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 นี่ไง นี่คืออะไรปึ้ง ไม่ต้องทำอะไรเลย จุ่ม ได้เวลาดาว แล้วมันอยู่ไหน ต้องการพาอาวุธใดๆไหม ใช่ น่าสนใจ คิดอย่างไร ดิว เอ๊ะเราก็ได้ตังค์มาแล้วหลังจากที่เรางงเป็นปี ขวานทอง ซื้อขวาน ไม่ใช่ซื้อ pickaxe ได้ pickaxe ทองไปขุดเหมือง ถ้ำ ฆ่าซอมบี้หนึ่งตัว
คอร์สคืออะไร
หิน ชิวๆเลยนี่หว่าบายเกมนะ มีกล้วยด้วยไป
เออ
เฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้มา ฟรับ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 โอ้โอ้โห เออเออกดตีไม่ได้ stamina หมดจะตายจะตาย โอ้ ปมปมปม พี่ตาย มีเกาะด้วยไอ้ใบทำเกาะยังอ่ะ
ทำแล้ว
ทำไมเห็นถอดเสื้ออยู่เลยอ่ะ
มันบัก
มั่วไอ้เลว พี่ยังเห็นเกาะเลย มันต้องคลิกใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย ไม่ได้เลยเนี่ย ลงมาดีเฮ้ย ฟับ
ก็เปิดแอร์หน่อยนะ
โอ้ ทำไมเป็นหัว นี่มันใช่เกาะจริงๆใช่ไหม มั่ว หยาบเลยยอมรับเลย ผมมันก็ไม่ให้ไปไหนเลยอ่ะกลัว เกาะก็เกาะไป อู้มี pickaxe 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 เหล็ก ไหนดูดิ ใส่หมวกยังไง
ซอมบี้มาจากไหน
เราใจสิ ใครจะฆ่าซอมบี้ตายไปจะขอ last one shot one no แล้วกัน
นี่จะหมด
เวล5ไปเวล5ชาร์ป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  ซอมบี้นี่มันง่ายยังก็ปอกกล้วยอ่ะ ลืมแล้วเลยอุ้ย คาตานะไอ้ไว้ แม่เรียวยาวด้วยแบบนี้คุ้มเลย ได้คาตานะโอ้โห โอ้โห แรงไหมเนี่ยแรงไหมแรง เฉื่อย40คาตานะธรรมดา damage 4.8 ราคา92 บาทโอ้โห พี่ได้เห็ดหินมาเนี่ยใส่หมด เพราะมัน แต่ไปยืนตรงๆนี้ยืนตรงๆทำปกคลิปทำปกคลิป
อะไรทำได้ทำได้ทำได้
เอายืนตรงๆนี่อย่าเลี้ยวเลยยืนตรงๆนี่ แคบไว้นะแคบไว้ มันติดตัวสอนอะไรไม่รู้อ่ะนี่ ยืนนิ่งๆดิ ยืนนิ่งๆ เปิดคลิปเลยเปิดคลิป นี่ขายอุปกรณ์ใน ใช่กูจะขาย เลือกมีดไปเลยกัน
ไปทำตาลุงนี่เป็นหกคลิปก็ได้
ไม่เอามันไม่เหมาะ
ถ่ายรูปพี่แทนก็ได้
เลือกให้หมดและยอมรับ160 บาทนะครับไอ้เลยไอ้เลวตรงไหนเนี่ย เดียว โอเค เราได้ตังค์มา400นะครับเรามาดู pickaxe ตัวนี้ดีกว่า เอา5,000 1,500งอมตายไปเลยแล้วไป มา นี่ที่เกมอะไรเนี่ยงงเว้ยไม่เกมนี้ให้กดมั่วซั่วๆเนี่ย อู้อะไรเนี่ยทำไมมันอันใหญ่จังอะ ขวานนะ damage คาตาน่ามันเท่าไหร่นะ2หรือ4ก็จำได้ละ ถ้าได้5นี่คือดีหน้าเนี้ย แต่ตีช้าแน่เลยโอ้โห ว้าว ขวานใหญ่อู้ damage 6ด้วย โอ้ พูดคุยกับใครอะไอ้ตาเนี่ย
เออ
วันนี้ครั้งสุดท้ายที่คุณควรทำความรู้จัก อะไรคือ ไม่มาอะไรกูไม่รู้
ซอมบี้ถือขวานเอ้ย pickaxe
นี่ damage ดีนะ ติดตั้งสองอันโอ้โหติดตั้งได้แค่อันเดียว นี่ damage 4นี่ damage 6เอา damage เยอะๆก่อนแล้วกันแต่หน้ามันไม่มีความจำเป็นแล้วกัน โอ้เจริญเถอะปะเนี่ยเดี๋ยวกูพัฒนา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น คาตานะมันดีกว่านะ อะไรตัวเสริม สวัสดีคุณต้องการอัปเกรดอุปกรณ์ไหม
อัปเดตนะ
ใช่ คาตานะอะไรกัน อ๋อ ใช่ปรับปรุง ใช่ ปรับปรุงใช่อ๋อ up level อันนี้ up level อู้ นี่เอาตังค์มาจากไหนเต็มเลยเนี่ย อู้อู้อู้ ไหนดูขนาดนี้ โอ้โหความเสียหาย5แล้วโอ้โห แต่มันมีคาตานะที่ดีกว่านี้นะ สวัสดีนักเดินทางคุณมาที่นี่เพื่อเล่นกับทูตบ้าง เลือก อ๋อ ใช่
กระป๋องคืออะไร
คุยกับนักเวท นักเวทอยู่ดูโคตรไกล
ทางออกมันเริ่มหลงทางแล้วเนี่ย
ฮะ ยิ่งกว่า Free Fire อีกเดินทะลุประตูเลย อ้าวโมโรส่งคุณมา เหรออ้าวดีมากรับเครื่องมือ โอ้ย
ใครอะ
ไม่รู้
พี่ไหนวะ
ที่อยู่กับไอ้พ่อมดเนี่ย นี่คืออะไร
แล้วพอ
นี่คืออะไรเนี่ย port อะไร พูดคุยกับใครอีกอะ
มา พ่อมดมึงอยู่ไหนอะ
เอ้าพี่ฮะ กด E teleport แล้วพี่วางมั่วไง อย่ามาเลวไหมอย่ามาเลวโอ้ยเลวนี่นะ ใครอ่ะคุยกับ
เออหัวตา
เตเล ไอ้ใบพี่ได้ก้อนขี้หนึ่งในหนึ่งก้อน นี่ไงไอ้ใบไม่เห็นไหมเนี่ย ต้องขุดระดับ10ก่อนก็คือเราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ คาตานะไหม โอ้โห มีดีโต้ โอ้โหดาบเท่ทรงเท่นะ สีทองด้วยโอ้ย ก้อนขี้ทำเป็นดาบสีทองได้ damage 5จะถูกนะ แต่ยังไงพี่ก็ชอบคาตาน่าอยู่เหมือนเดิมแหละ นะ อู้ damage เขาทีละ6เลย นี่ XP เพิ่มทีละ13เนี่ย เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยเริ่มมันถึกจังวะ
เอ้าผมนี่เดินไม่ได้อีกแล้วโอ้ย ตบก็ไม่ได้โอ้ยพอมีซอมบี้เนี่ย แต่พอ ซอมบี้เดินได้แล้ว
โอ้แดดแดดแดดหนีแดดหนีแดดหนีดิเฮ้ยกูตายกูตายกูตาย ที่ยืนแอคอยู่เนี่ย
ใช่อะ
เร็วดิ โคตรเท่
ไป
นี่มันยืนจบคลิปอยู่เนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
แล้วเพื่อนมันมาทำอะไรอ่ะ พูดไป
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บาย ฝากกดติดตาม ไบค์และ A king ด้วยนะครับ